ผักขอได้เสีย
อะไรอ่ะ นี่เขามีผมอยู่ นะครับปล่อยเล่นน้ำแล้ว
น้องพลอยไปแล้วนะครับ อย่าคนหนี สลิงอะไรพูด ไปนะครับ แล้วต้องกดรถ ญาติเขาหนี เขาปล่อยปลาแล้ว บอกบัวบานนะปล่อยปลาแล้ว
ปล่อยอีหลีมันสิแลนไปใส่วะ
ฮะ
ปล่อยอีหลีเลย
มันแลนน้ำข้น สางมักคนเนาะ <laughs>
เอา
ได้แล้ว
ยิง เอา มาลูกมาพี่เดี๋ยวนะมา เอา
ฮะ ไปพุ่นไปพุ่น
เอา
บอกว่าใกล้ดอก
มาเดี๋ยวพอถ้าอาบน้ำน้อยๆพี่ลงน้ำเล็กๆเนาะ อาบน้ำใสๆ มา เอา มาพี่มา
ไปเล่นน้ำ
พี่อาบน้ำทุกเดือนโอ้ยมา
ปล่อยไปเล่นน้ำครับ บัวบางเรากลัว กลัวมากกลัวคนจะหนี ไม่หนีลูกพามาเล่นข้างนอกบ้าง โอ้เดี๋ยวบัลลังก์ขี่ไพ่บุญมาหาเล่นดีกว่า
เลิกไปลูกลงไปนั่นเลยพอ มันเห็นหลายอยู่
เออ
มันบ่หลายปานไหน
อ๋อนี่มันเป็นทางลงเรือบ่
ทางลงเรือเอา เอาลงแอบ นอน เอาลง นอนลง อีมองอาบน้ำดีจนว่าบ่อยากพากันอาบบ่จะได้
<laughs>
เอา นอน
เออน้องพลอยนี่
ไป มุดลง มุดลงลูก ตกใจอ่ะ ไปลูกไปแล้ว
โอ้ยตาม
ดำเฮ้ย ไปพี่มาพี่ พี่มาเร็ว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  หยาดหยาด
ย่าน
ต้องมีหมูผ้าเล่น โถเดียวบ่กล้าปานใดแล้วย่าน
คือตะโขกเลยวะ
โคกแล้ว ปล่อยอยู่โคกละ
ไป อยู่โคกก็อยู่โคกไป
ไปอยู่โคกกัน
เออ
เด่นในเบิดมือเลยมือนี้
เออ หอดแรงคุณละ
บ่ได้หรอก
อืม
มันจะไปถึงสร้างน้อยสิบ่นี่
<laughs>
อยู่โคกกันก็ได้ดอก
อืม เออ เพิ่มพลังให้ผู้ใดบัวบานนะ น้องบัวบานเพิ่มพลังนะครับ เอาใจเขาก่อน กินข้าวหลามนะฮะกับพ่อ <laughs> ไปลุงเขากับเขาซื้อมาให้แล้วนะ
ทางนี้เป็นโคกอยู่ได้เลยละพ่อย
โอ้ย โอ้ย
อยากเล่นให้เล่นน้ำบ่อยากเล่นย่ำนั่นแหละอยากเล่น
อืม เราแว่งดิ
บ่มีหมู่
ไม่มู อันนั้นเขาปลาเดี๋ยวเดี๋ยวมอนั่น เขาจะปลาเดี๋ยวมอนั่น
บ่ต้องมึงมันต้องอยู่ไกลๆมันสิเห็น
มาดูน้องบัวบานนะครับ ไปหากินของในป่าอยู่คนเดียว โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกนะที่เรา พาบัวบานออกนอกสถานที่ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่แจกหญ้าหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ตรงนี้แหละ
นั่นก็อยู่ป่าคนเดียวครับเอามาปล่อยป่าแล้ว มานี่มานี่ บัวบาน มานี่มาลูก กินข้าวได้ไหม
ลูกมากินข้าว
ปะปะปะ ดูน้องพลอยอยากไปหาพ่อครับ บัวบานก็เล่นแถวนี้แหละฮะอยู่ใกล้ๆคนนี่แหละ เอ้า ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ กินข้าวปลาอยู่แถวนี้ครับ
ข้าวมวนเลย
ฮะ
จมเหรอ
กำลังมวนเลยเรือจม
ไปนั่งไปซอย
คนรัก คนรัก
ข้าวกับตะแคงสุดแล้วหวา ตาเขาดิ
ว่าจะเอาใหม่กระบาล
เอาไงก็บ้าน แซ่บบ่ ได้อะไรมากินคุณแม่
มีทุกอย่างขนมลิปตันหมูก็อยู่
ทุกอย่างเลย อืม
โค้กก็มี
โค้กก็มี
อืมรวมหรือเปล่า
อืม
อืม
โกโล
มันเลยไป กินเขาอยู่ จะไปเอาใครดอกแม่ เนาะ
จะเสียบ
ป้ากินไหม กินไหม
กินอยู่ทายอยู่ น้องพลอยกะตามหาพ่อนะน้องพลอย
อืม เจอคุณเลย
ฮะ ปลูกเดินเนี่ยเลยนะ อ๋อ โอเคโอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจครับผม บัวบานปล่อยป่า เอาปล่อยป่าแล้วน้องบัวบานไม่กินเลยเลยครับโอ้ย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 นู่นหนองมาแล้วหนองมาแล้ว ปุกกระดม อันนั้นฝ่ายปุกกระดมครับ
ตลาดเลยถ้าหลุดเสืออะไร
เอา อันนี้ฝ่ายทำลายล้างนะครับ โอ้จะไปตีกันกับสร้างหน่อย
เรื่อยๆแล้ววะ